สวัสดีค่ะน้องเกรซ น้องกาย แคนดี้
แอนชอย
เย้
อ่า
เราจะมารีวิวขนมญี่ปุ่น
ไหนมาดูใกล้ๆได้ไหมคะโอ้ขนมซูชิเหรอฮะ
ซูชิ น่าจะเป็นเยลลี่บีบๆมันนิ่ม
เอออันนี้ซื้อจากไปญี่ปุ่นตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่จำได้ไหมคะหม่าม้าคะ
ไม่ได้
จำไม่ได้ทุกทีอะ
ตอนซื้อนี่หยิบ
ซื้อ หยิบหยิบหยิบ
หยิบหยิบไม่สนใจราคา
ลืมค่ะ
เพราะว่ายังไงก็ถูกกว่าซื้อที่เมืองไทยกินแน่นอนนะ
อ๋อโอเคค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
แกะเลย
ดูท่าทางมันเป็นอะไรเกส
อ่ะ
มัน
บอกก่อนดูจากภายนอก
น่าจะเป็นเยลลี่ เยลลี่
อ๋อไหนฮะ เยลลี่เหรอฮะอ๋อแล้วมันจะมันจะเป็นซูชิยังไงฮะ
แล้วก็มีน่าจะเป็นรสกล้วย รสมะนาวรสพีช
รสมะนาวรส อะไรนะโอ้แอปเปิลนะ
ดูด้านหลัง
แล้วก็มันจะมีแบบไข่กุ้งแซลมอนอะไรแบบนี้หนูก็ดูไม่ออก
โอ้เฮ้ยแต่มันดูน่ากินนะเป็นเยลลี่ฮะไหน
โอเคแกะ
ดูด้าน
ลองแปะข้างหลังก่อนนะ
ดูด้านดูด้านหลังก่อนดูด้านหลัง
อุ้ยอันนี้ไม่เหมือนกันกับกายอ่ะ
เอานี่เป็นปลาค่ะกับอันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นวิ่งแข่ง
อ้าวเหรอไม่เหมือนกันเหรอคะ
ไม่เหมือน
เอออ่ะอ่ะไม่รู้แหละแกะดีกว่านะดีไหมเอาเอากรรไกรตัดเลยแหละอืมอืมตัดเลย
เออกันไกร หนูไม่ต้องใช้กรรไกรชึกชึกเลย
โอ้โหชึกๆเลยเหรอคะอ่าออกมาขอดูก่อนนะฮะเป็นไงฮะอุ้ย
ว้าว
อ้าวเป็นอะไรฮะ นี่มันมันจะเป็นยังไงแล้วข้าวมันอยู่ไหนฮะ มันมีอย่างเดียวเลยเหรอคะ
หืมกลิ่นพีชฉุน
อ้าวหมดแล้ว ฮะ
กลิ่นพีชฉุนเลยอ่ะ
กินพีชฉุนอ้าวของกายเป็นไงฮะไหนเหมือนกันไหมมาเทียบกันหน่อยสิ
เหมือนกันนี่ไงข้าว
ไหนไหนอ๋อเอามันสีเดียวกันเหรอคะ อ๋อนึกว่ามันจะเป็นเป็นต่างๆกันอ้าวไม่เป็นไรค่ะลองมาประกบกินกันดีกว่านะ
โอเค
อ่า
ใช้จานนะใช้จาน
อ่า ใช้จานเหรอคะอ่าได้ได้มาม่าขอจานหน่อยค่ะ
มาม่าขอจานหน่อย
อ่าแกะก่อน อันนี้ค่ะอ้าวแกะออกมาแล้วค่ะ มันละลายนิดๆใช่ไหมเพราะเราเหมือนเราเก็บมาไม่ไม่ไม่ได้แบบแช่ตู้เย็นอ่ะแต่ป๊าป๊าว่ายังกินได้อยู่นะคะ อืมอ่ะกลายเป็นไงฮะอ่าเอาเขียงมาแล้วทำไมครับหม่าม้าฮะ
อ้าว
จะมาสับเหรอฮะ
วาง
ฮะ
ซูชิเอาแต่มันเป็นใสๆมองไม่เห็นนะเดี๋ยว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 เปลี่ยนนะจ๊ะ
เอาเอายังไงกันแน่ฮะโอ้ย
เปลี่ยนนะจ๊ะ
เอาเขียนเอาโอ้ยคนหลายใจค่ะเนี่ย ฮะ เอาเป็นไงฮะ
ไม่
แล้วเอาข้าวออกมาก่อนไหมฮะ ฮะ
ไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกอะฮะ เอาทำไงฮะ
ดึง
อ่ะดึงออกมาแล้ว
ไอ้พ่อมองกูทำไม
อ่า อ่า โอเคค่ะอร่อยไหมครับแอบชิมครับแอบชิมเป็นไงแอบชิมครับเป็นไง
อุ้ย
รสชาติเป็นไง ฮะ
รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยเยอะฮะเกสเป็นไงฮะมันแกะออกไหมคะ
ไหนอ่ะช่วยกันก็ได้
อ่าอ่าช่วยกันช่วยกันช่วยกันอ่า คว่ำได้ไหมคะกดดิฮะคว่ำแล้วกดได้ไหม
ไม่ได้มันเหนียวมากเลยเนี่ยค่ะป๊าป๊า
โอ้สงสัยต้องไปแช่ตู้เย็นก่อนไหมคะ
นี่
ฮะ เอานี่เป็นไง
มันดูเหมือนจะพัง
ดูจะพังเหรอฮะ หรือว่าเราอุ้ยอุ้ยยังไงครับมาม่าฮะ
หรือว่ามันหมดอายุ
ฮะ มันยังไงฮะ เราต้องเอามาอุ้ย
อืมมันติดกันเนี่ย
ยังไง แล้วมันติดกันอย่างนี้เหรอคะ
อืม
อ๋อเรามาโปะได้ไหมฮะมีหน้าอะไรบ้างคะหม่าม้าค่ะ
เอาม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 า
มีหน้า
ทำให้หนู
ลายเหมือนแซลมอน
ฮะ นี่เป็นรสเดียวกันหรือเปล่าคะ
ไม่มันมีมันมีกลิ่นพีช
อ๋อกินพีชเหรอคะแล้วของเกสรสอะไรอ่ะ
กลิ่นอะไรอีกไม่
ยังไม่รู้น่าจะ คงเหมือน
มามันเอาออกไม่ได้หรอกดูดิมันเนี่ยมันติดเนี่ยมันเละ
อ้าวเหรอแสดงว่ามันอุณหภูมิเราเก็บรักษาไม่ไม่ไม่ถูกต้องป่ะ
ใช่ ใช่ดูดิ
ไอ้ยาพังเลยค่ะ
เราเก็บไว้บนตู้ปีนึงมั้ง
เออ
ไม่ถึงปี
ไม่ถึง
เออทำไงอะฮะ
นี่ไงเป็นเห็น
ไม่ถึงก็ประมาณสักแปดเดือน
เห็นไหมนี่ซูชิ ข้าวอ่ะเลยดึงออกมาได้
เออรู้แล้วค่ะแต่มันต้องโปะได้ดิฮะใช่ไหมหรือเราไปแช่ตู้เย็นก่อนไหมอ่ะเผื่อมันจะทรงกลับสภาพกลับมา
เดี๋ยว เอางั้นเหรอ
เออลองไหม อ่ะแช่ช่องฟรีซเลยดีไหมเด็กๆแช่ตู้เย็นเลยนะฮะช่องฟรีซเลยนะอ่ะดูดิจะจะช่วยช่วยชีวิตได้หรือเปล่าหรือจะเจ๊งเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ตู้เย็นรกมากเลยอ่ะ อืม งั้นเดี๋ยวรอดูแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมาดู ออกมาแล้วเหรอคะ
ใช่
เป็นไงคะ
หนูว่าหนูกินของกายดีกว่าของหนูมันเละ
ช่วยชีวิตได้ไหม อันนี้เด็กๆระหว่างทางเอามาเล่นแล้วค่ะของเล่นญี่ปุ่นเก็บก่อนอันนี้เก็บก่อนไม่เกี่ยวกับคลิปนะ
ไม่ได้อยู่ดีป้ามันไม่ร่อน
ว้ายพังอีกแล้วค่ะ
มันไม่ร่อนเหมือนตัวเนี้ยมันแบบ
เหรอติดไปเลยเหรอกดได้ไหม
ฝังกับลายเนี่ยเห็นไหมดูดิมาดูดิมาดูใกล้ๆนะ
ยังไงฮะ
มันหนืดติดกับ
จับพลาสติกไปแล้วเหรอ
เกาะพลาสติกไปเลย
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
เจ๊งอ่ะกินแต่อันเนี้ย
<laughs> เงี้เจ๊งกระบงอีกแล้วค่ะ
ไม่เคยมีอันไหนที่ไม่
คือเราเก็บไม่ดีไงไม่ได้เก็บในที่เย็นห้องนอนบางทีแบบมันจะมีมุมแบบโดนแดดอะไรเงี้ย
อ๋ อ อ่า อ่าโดนแดดนะเจ๊งกระบงค่ะ
ใช่มุมนั้นโดนแดด
อ่ะ แกะลองแกะมาทำให้ได้สักอันได้ไหมคะ ให้ชื่นใจสักนิดหนึ่ง
มันไม่ได้เลยป้ามันเละดูดิ
ป๊าป๊าจะใช้วิธีค่ะจริงๆก็ทำได้อยู่นะใช้ดันเอา
อ่ะ นี่
เป็นไงได้ไหมคะไหน
หนูได้ สาม
นี่ไงคะพอได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอก
หลอมละลายหมดเลยอ่ะ เงี้พังหมดค่ะ
ชิมไปเลยไหม
ชิมไปเลยค่ะ
ซื้อแล้วลืมกินก็อย่างเงี้ยแหละ รสชาติเป็นไง
ชาติอ่ะ ก็เยลลี่เยลลี่ <laughs> พังพี่ได้อีกแล้วค่ะ
โอ้ พังทุกอัน
เฮ้ยแต่ว่ามันก็หนึบหนึบดีนะ
เนิบค่ะ
เออเออเดี๋ยวติดมือ
อืม เนื้อหนึบ รสชาติมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ
มันมีรสกล้วยรสพีชรสอะไรอีกนะคะเกสรส
โอ้ ย อืม
อืม
ส้ม
อันนี้รสกล้วยโอ้
อันนี้อร่อยกว่าอืมรสกล้วย
อร่อย
อืมใช้ได้อยู่
อืมอืมไม่ต้องประกบก็ได้แงะแงะกินกัน
<laughs> แต่มันหมดความสนุกไปเยอะเลยนะ
อืมเป็นไงคะ
มาจะลองทำนี่นี่มามา
ไหน
นี่ นี่ค่ะนี่มันรสอะไรไม่รู้ค่ะงัดมันออกมาค่ะนี่ค่ะซูชิ
<laughs> งัด
นี่อ่ะ
เละเละ
มือนี่เหนียวหนึบเลย เหนียวหนึบเลยอ่ะนี่ตอนนี้เกาะจานอีกแล้ว
อืม
ไหนเอาหนีบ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 
หนูรู้แล้ว
อยากขยับแขน
อะไร
ไส้
อะไรอะไรเกส
ปลาแซลมอน
ใส่ปลาใส่ปลาแซลมอนจริงๆอะฮะไม่เอาฮะนี่มันขนมหวานเนี่ย เนี่ยฮะ
ขี้มูกป๊าป๊า
กายอยู่เล่นก่อน
ป๊าป๊ากินขี้มู
ตัวเนี้ยตัวแป้งมันอะที่จะแบบเหมือนเป็นข้าวเนี่ยจะหนึบหนึบกว่า ไอตัวไส้ไอตัวหน้าหน้าเนี่ยมันจะ
อืม
เขาเรียกอะไรเหลวกว่า
เออ
คือถ้ามันกินมิกกันเนี่ย มันก็น่าจะดีนะเพราะเมื่อกี้ก็ลองมั่วๆดูเนี่ย
ออก
แล้ว
แต่ตอนนี้รู้สึกว่า
อร่อย
อร่อย
กินไปเถอะ <laughs> เนี่ยนี่โปะแบบอย่างนี้ค่ะนี่วิธีการนะฮะ นี่
เอาประกบไปฮะ
ประกบไปแล้วให้มันดึงกันเอง <laughs> ก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะมันเป็นอย่างนี้
<laughs>
ปิดคลิปเถอะ
ดูแล้ว เหนียวป้ายหน้าป้ายหน้ามามา
ไม่ no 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 ค่ะสรุปว่า
แต่ว่าพังเนี้ยครับ โอเคก็ปิดปิดไปแบบพังๆอ่ะ
อืม
คือเราก็ไม่รู้จะรีวิวไงเราเก็บรักษาไม่ดีเองเนาะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
อืม
งั้นก็ bye bye กันดีกว่าเนาะ ก็เป็นข้อเตือนใจว่าใครซื้อขนมญี่ปุ่นมาต้องรีบกินนะคะ
อ๋อ ซื้อขนมญี่ปุ่นมาต้อง เก็บให้ดีหน่อยนะ
โดยเฉพาะพวกขนมที่เป็นเยลลี่ จริงๆเยลลี่ทุกชนิดแหละเนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็เคยเจอจอลลี่แบร์ของไทยที่แบบติดกันมาเป็น
หลอมละลาย
หลอมละลายแบบ
แพ เป็นปึกเป็นก้อนเลย
เป็นสีสายรุ้งเลยอ่ะแบบ ติดเป็นก้อนแบบเนี้ย
อ่าลาไปแบบพังๆค่ะบ๊ายบายค่ะ
บาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย